สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel FOOTPRINT THAILAND นะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่อง กีฬาฟุตบอลนะครับของทีมชาติไทย มีการแข่งขันอุ่นเครื่องที่ประเทศ UAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ การอุ่นเครื่องของทีมชาติไทย พบกับทีมชาติทาจิกิสถานนะครับ ซึ่งก็การแข่งขันก็ได้จบลงไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเสมอกันกับทีมชาติทาจิกิสถานไป2-2 เรามาดูว่าสำหรับทีมชาติไทยนั้น ใครเป็นคนทำประตูนะครับ ประตูแรกมาจากสุพนัทเหมือนตาในนาทีที่ 54 ครึ่งหลังนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยตีห่างเป็น2-0 ในนาทีที่ 61 จากคนนี้คนเดิมสุพนัทเหมือนตานะครับ ในนาทีที่ 71 ทีมชาติไทยโดนใบแดง แล้วก็ทาจิกิสถานตีตื้นมาเป็น1-2 แล้วก็ในนาทีที่ 90 ปรากฏว่าทาจิกิสถานสามารถตีเสมอกับทีมชาติไทย จบการแข่งขันเสมอกันไป2-2 นะครับ เรามาดูไฮไลท์จากอินสตาแกรมของช้างศึกกันนะครับ ภาพต่างๆ เป็นไงครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ